ยี่สิบเอ็ด โชว์รูม สิบเก้า ศูนย์บริการนะครับ ไกลที่ไหนสะดวกที่ไหนเรียนเชิญครับ โอ้ยโอ้ย
โอ้โหเอาแขนเลยอ่ะโอ้เดี๋ยวดูนี่เดี๋ยวดูเนี่ยเนี่ยปลายศอกเลยนะครับยกเข่ามาบังไม่ทันนะครับ
โดนศอกโดนหมัดซะก่อนครับแล้วหลังจากนั้นเริ่มจะมาครับแต่ว่าอย่าประมาทครับทับทิมทองนี่ ประเภทหนักแรงทั้งลูกนะครับทุกลูกครับอ้าวจ้วงกันแล้วจ้วงกันแล้วมาเลยครับคนละที หมู่หรือจ่าคุณสมิงขาว
โอ้โหมือกันสำราญศักดิ์แสงศักดาสำราญศักดิ์แสงศักดาเอาเอา โอ้โห มาดูมาดู ซุปเปอร์เล็กซุปเปอร์เล็กเอาซุปเปอร์เล็ก
โอ้โหใครเป็นโรคหัวใจวายเอามือปิดหน้าไว้ก่อนครับแล้วดูตามร่องนิ้วเอาครับดูครับมาแล้วมาแล้วปาครับทับทิมทองคนละทีมาเลยครับ
โอ้โห โอ้ย
หมูหรือจ่าดูหรือจ่าเมาแปดเมาแปดครับปาครับเมาแปด
เอา เอา
ฟื้นแล้วฟื้นแล้วคุณสมิงขาว
เอา โอ้ย วัดวัดโอ้ยซ้ายโอ้ยโอ้ยมาโอ้ยโอ้โหย
โอ้โห โอ้โหพ่อเจ้าแม่เจ้าพ่อเจ้าแม่เจ้าใส่ไปใส่ไป
โอ้โหย
อร่อยทุกอย่างอาวุธมวยไทย
โอ้ย
เลือดมาแล้วจ้าเลือดมาแล้วจ้า
เละเละ เละเละโอ้
โอ้
ปะครับลงเลยปะครับลงก่อน
โอ้ โห
ปะครับลงแล้วปะครับลงแล้วเมาเมา
เหลือเชื่อครับ
เมาเมา
เหลือเชื่อจริงๆครับ
เมาโอ้
โอ้ โห
ย พระรามจองถนนทีเดียวเลยนะครับ ปังเข้าไปโอ้โหปะครับ แพรวๆนี่ลงเลยนะครับ
สนุกดูเดือดมากขึ้นแล้วนะครับยกนี้เพราะว่าเดชศักดานี่เดินเร็วขึ้นซ้ายโอ
โอ้ย้
ยนี่ครับ
โอ้ ยไปเลยครับศอกซ้ายครับ
จังหวะกดแขนลงมาก่อนนะครับโอ้โหปัดแขนลงแล้วก็สับศอก
คุณวิเชียรสมภพรุ่งโรจน์โอ้ยโดนหมัดก้นกระแทกโดนนับเลยโอ้ยยังไม่ทันดูดีเลยอาราเบียนต้องลุยที่อาราเบียนเพชรโทเพชรโทต้องทนให้ได้นะต้องทนให้ได้นะ วัดกันที่หัวใจแล้วโดนนับยกหนึ่งโมโห โมโห
รุกหนักเลยครับอาราเบียน โอ้โหดูไม่มีใครยอมใครครับคู่นี้ ภาษามวยนี่หัวชนกันแล้วครับปลายเท้าเหยียบปลายเท้าแลกกันเลยอ้าว
เอ
เรียบร้อยหรือเปล่าครับอีกหนึ่งนับแล้วครับเร่งเยอะเกินไปเจออะไรครับ
เอาอีกหมัดหนึ่งอีกหมัดหนึ่งอีกศอกหนึ่งพระรามจองถนนทีเดียวความขม้าลงไปกรรมการไม่นับชูมือดีกว่า
โอ้โห What happened ครับคางครับตรงนั้นเนี่ยมีจุดศูนย์รวมประสาทอยู่ครับ เรียบร้อยครับ
กันนะครับที่จะตีศักดิ์สิทธิ์ถ้าไม่แข็งแรงไม่ใหญ่จริงๆนี่ลำบากครับ เอาแล้วครับตอนนี้เริ่มเบียดเข้าไปฮุกซ้ายครับโอ้โห เรียบร้อยครับเรียบร้อยครับซ้ายไปพอเกี่ยวได้เกี่ยวได้นี่ ปังโอ้โหเข้าเต็มเต็มเลยครับ ก็ถือว่าเป็นงานหนักของอองซานพอสมควรครับวันนี้เพราะว่าเสียเปรียบรูปร่างเอาละครับแต่ว่าต่อยหมัดเข้าไปนี่ทำวูบว่าไม่เห็นแล้วครับตอนนี้สุดแล้วครับเอาละครับนี่แหละครับโอ้โห
โอ้ โอ้
เรียบร้อยนะครับอย่างนี้ต้องนับแล้วครับนับ้แล้วครับ
โอ ย อะไรเนี่ยเสโชตโอ้โอ้เหลืออีกห้าสิบกว่าวิเอามาดูมามาดูมาดูโอ้ตัดอีกทีหนึ่ง หกคอมเมนต์ไปอีกแล้วนะครับ
โอ้โหเอามาเก็บได้ไม่ได้ครับยกแรกอองซานวันนี้ประเดิมสีเสื้อใหม่ Petchyindee อะคาเดมี่ด้วยครับนับที่สองแล้วครับพี่อาลี
โอ้โหเข้าไปลูกนี้โดนศอกนะครับยังเมาอยู่นะครับจะเผด็จศึกได้หรือเปล่านะครับตอนนี้ได้ใจเก็บฉากหรือเปล่านี่นะครับมาแล้วครับลุยเข้าไปโอ้โหดูแลเรียบร้อยยุติการชกเลยครับไฟนี้
แสดงความยินดีกับวันเกิดของน้องโบ๊ท เป็นคนรุ่นใหม่ครับโอ้
โอ้ ย
น็อกเลยนะ
โอ้ โห
เรียบร้อยเลยนะโอ้โหดูดิ
นี่แหละครับอะไรก็เป็นไปได้หมดครับ
โอ้ยสุดๆเลยทีเดียวนะครับนี่อีกดอกนะโอ้โหแขนขยับ ปังเข้าไปโอ้โหขนาดกันนะกันนะคุณนก
ช็อตสวยๆครับปังเข้าไปครับ
ครับกว่าจะถึงตัวโดนดักแทงแบบนี้ครับ
คนเดินต่ออุ้ยเตะหลุดก็เจอทำโทษด้วยแข้งซ้ายแทงเข่าซ้าย
โอ้โหเตะซ้ายต่อยซ้ายนะครับลูกแทงนี่เน้นๆนะโอ้โหโอ้โหมาเลยครับตอนนี้เดินเสียบชุดใหญ่เลยครับ
โอ้โหดู โอ้โห ทนพยายามจิ้มท้องแต่ว่าโดนดักแทงซ้ายขึ้นมาเอาครับหมัดกับเข่าหมัดกับเข่าครับใครทนได้หน้าบินเดินเข้ามาครับลุยชุดใหญ่โอ้ยแทงสะดุ้งแล้วดูครับพยายามหนีออกมาเล่นวงนอกครับทางด้านของน้ำทนแต่ว่าไม่ไหวครับโอ้โหปิดด้วยศอกครับ
จอมโหดเอาละครับแข้งซ้ายโอ
โอ้ย
้ยเต็มชายโครงครับดอกนี้นี่
แข้งอะครับ
รู้สึกจะมีหมัดซ้ายด้วยนะครับเนี่ย
โอ้โหดูสีหน้าครับอืมมันจุกอะครับ
จุกแล้วก็ซ้ายทิ่มเข้าไปอีกนะครับยกสามเหมือนเดิมนะครับทางด้านของโนบิตะโอ้โหแทงลูกนี้นี่เพชรวานรโดนเข้าไปทำท่าจะตัวแข็งครับชุดนี้ยุบได้ครับ
เอาอย่าล้อเล่นอย่าล้อเล่นหมัดเอาหมัดโอ้โห โดนเต็มเป่าเลยนะครับเอาดูอีกทีนึงปังโอ้โหซอกคอเต็มเหนียวเลย
ออกไปก่อนแล้วนะครับทักทายไปก่อนแล้วทางด้านของปืนกลแข้งขวาต่อยขวาเอาโห
ครับถือว่าเป็นอาวุธที่อันตรายของเขาเลยครับ
ก็มาให้เริ่มกันใหม่ครับแข้งขวาปืนกลเฉียวไปนะโอ้โห
พอเตะขวาปั๊บนี่โต้คืนทันที
โอ้โหดูครับ
รุ่งละลายแล้วก็เห็นศอกของปืนกลครับนั่นคือสัญญาณที่จะจุดเปลี่ยนเกมได้ยังไงยังพูดไม่ทันขาดคำ
โอ้ยโอ้ยไปเลยครับ
โต้คืนบ้างแล้วนะครับทางด้านของลุงนารายณ์นี่นะครับ
ซ้ายปืนกลไปติดบังศอกซ้ายนี่ครับแม่โอ้ยนานๆจะมีแข้งซ้ายโต้ครับลุ้นอะไร
ไปเรื่อยรุ้งนารายณ์โอ้โห ขวาดอกนี้นะครับเนื้อเนื้อเลยครับโอ้โห
อาการครับไม่ได้นับก็จริงครับแต่ว่าอาการมันฟ้องครับอ้าวลุงนารายณ์มีศอกเหมือนกันปืนกลยังไงครับศอกมาจะท้าดวลศอกหรือเปล่าครับเบิ้ลซ้ายสองแข้งไป
ตอนนี้ทางด้านของลุงนารายณ์ต้องพยายามแลกโอ้
โอ้ย
ย
โอ้โห
โอ้ยดอกนี้เรียบร้อยเลย
จบครับจบไหม จบครับจบจบ
ล็อกล่างไว้เลยเอานี่แหละครับโอ้โหเป็นมวยที่กล้าต่อยลูกแทงโดนศอกครับบวกโอ้โห
อือหือ นี่ทั้งสองทั้งโอ้ย
โอ้ ยชุดนี้นี่ถึงสุดนะครับสุดเอาเอาเอาโอ้ยโอ้ย
โอ้โห โอ้ยเอาครับโดนลำตัวมีสะดุ้งมีสะดุ้งมาไปชุด พยายามจะปิดเกมหรือเปล่าครับก้องบุรพาดูครับต่อยบนต่อยล่างต่อยบนมาไปชุดโอ้โหดูครับวิกฤตแล้วขุนศึกมีเอียงมีแถครับพยายามบวกศอกพยายามกัดฟันบวกศอกแต่ว่ายังไม่ยอมทิ้งตัวครับดูครับ กัดฟันหาจังหวะบวกหมุนออกมาครับแต่ว่าก้องบุรพาไม่หยุดครับบังลีไม่หยุด
ชุดนี้นี่โดนชุดใหญ่จริงๆนะครับโอ้โหก้องบุรพานี่ก็พยายามจะเบียดหัวใจหัวใจนี่ต้องยอมรับเลยนะครับทางด้านของขุนศึกโดนไปเยอะมากนะครับแต่ยังกัดฟันบวกด้วยไม่ยอมครับ
นี่ครับยังไม่ยอมครับโอ้โหนี่แหละครับ เอาครับมาซ้ายโดนเรียบร้อยไหมครับโอ้โห ต่อยซ้ายแล้วก็โยนเข่าครับลูกนี้เรียบร้อยเลยครับจบเกมครับ
สนับสนุนรักมวยจริงชี
ในครับไม่สน
โต้งปลาจีนเสียเข้าโอ้ยตีเข้าหน้าตีเข้าหน้าครับสองเข่าสามเข่าโอ้โหจัดเต็มเลยครับอาลี
โอ้โหดอกเข้าไปนี่เมาเลยนะครับเข้าปลายคางเลยนะครับแทงแต่ละดอกทางด้านของร่างขาวโอ้โหพอยกเข้าไปนี่เห็นแล้วก็ดูครับโอ้โหเรีย้บร้อยเลยครับ
โอ ย ถึงน็อกเลยครับไม่ครับโอ้โห สองเม็ดครับเต็มเต็มกระโดงคางครับชัดนะครับ นี่ครับโอ้โหดูครับ โอ้โหยกเข้าแต่ละดอกนี่ปลายคางทั้งนั้นพยายามสู้ครับทางด้านของเด่นศักดาสจโต้งปราจีนแต่ว่าดูครับเพลงเข่าของลังคาภัย เฉียบ
ก่อน ก็ยังไม่ค่อยฉายครับนี่อุ้ยขยับจะเตะครับแต่หนึ่งหมัดขวาเอ้าเมาเลยครับบัวขาวเล็กโดนแทงซ้ายมาเป็นชุดเลยครับดูครับ
โอ้ย โอ้โห
โอ้โหวิกฤตแล้วบัวขาวเล็กโดนดูครับแต่หนึ่งขวา
โอ้ย โอ้ย
ยังไงครับไม่รอดครับแม่ต้องทิ้งตัวลงไปก่อนครับกรรมการต้องนับครับ
โอ้ยัง
อ้าวไม่นับครับกรรมการ ยังไงครับอ้าวเบรก โอ้โห แม่จังหวะนี้ครับ
โอ้ โอ้ยไม่ไม่ไหวไหมครับไม่ไหวครับยังเซอยู่เลย
โอ้โห พักออกเดินต่อครับเดินแทงซ้ายอ้าวสวยครับศอกซ้ายอ้าวศอกขวาโอ้ยไปเลยครับโอ้โห
มาแล้วครับ
ไปไม่ลามาไม่ไหวครับทางด้านของแสนชัย
เรียบร้อยครับเรียกว่าโดนเข้าไปหนักๆต่างฝ่ายต่างโดนแล้วครับเอาแล้วครับยังขึ้นมาได้โอ้โดนถีบหน้าก้านคอบวกศอกชุดใหญ่นะครับชุดนี้มาเลยครับพยายามตีไหวไม่ไหวไหวไม่ไหว
ไม่เกมเหมือนจะจบต้องชมหัวจิตหัวใจของแสนชัยครับยังไม่ยอม ดูครับร้อยปอนด์พยายามเร่งจะปิดเกมครับศอกซ้าย แสนชัยกอดไว้ก่อนครับกอดไว้ก่อนแต่ว่าไม่ไหวแล้วครับโอ้โหครับ
อีกฝ่ายหนึ่งเป็นฝ่ายเดินกระทำนะครับส่วนอีกฝ่ายหนึ่งก็หลักเหลี่ยมเก๋าเหลือเกินครับเน้นเน้นเนื้อเนื้อครับนี่แทงเข่าซ้ายครับแทงเข่าขวาโอ้โห
โอ้ย
ยังไงครับยังไงไม่อยู่ดีกว่าครับใครจะอยู่ก็อยู่ครับแต่ว่าตัวนี้เต็มยุ้งข้าวเลยครับ
นี่
จบครับ
มาครับ ส่วนปารเมศเนี่ย ซ้ายจัดจ้านปารเมศเตะซ้ายต่อยซ้ายเอาแล้วครับมีหมัดปารเมศเหมือนกันนะครับวงในโอ้โดนศอกครับบวกศอกเข้าไปศอกซ้ายนี่ถึงกับถลาไปเหมือนกันนี่นะครับโอ้โหเบียดชนจริงๆทางด้านของไก่ลุงเล็ก โอ้ย เอาละครับเบียดเข้าไปโดนศอกนี่แหละครับเอาละครับไหวไหมไหวไม่ไหว โอ้เรียบร้อยเลยครับเรียบร้อยครับ
ถึงก่อนครับเอาแล้วครับปรเมศนาทีทอง สายเข้าไปครับใกล้ลุงเล็กเดินครับโอ้โหโดนตุยท้องอ้าวโดนท้องตัวอ่อนโดนหมัดเรียบร้อยเลยครับยุติการชกเลยครับ
เองก็มียาฉีดมา สองหมื่น เหมือนกันนะครับเอาละครับยกนี้ออกมาคึกเหลือเกินครับเบียดเข้าไปปั้มในเอาละครับตีนี่แหละครับความแข็งแรงโอ้โหแต่รัตนาน้อยนี่เหลี่ยมดีเหลือเกินนะครับไม่ยอมเลยพยายามเอาโอ้โดนเข้าไปเยอะเรียบร้อยครับต้านไม่อยู่ครับนี่แหละครับเปิดเกมนะครับมีหมัด เดินต่อยหมัดแล้วก็ปล้ำในตีเข่านะครับโอ้โหโอ้ลูกนี้โอ้โหสวยจริงๆครับ
สายเลือดนะครับไทเกอร์มวยไทยดูนี่นะครับเต็มปลายคางเลยลูกนี้นี่